มุมหนึ่งนะครับเป็นมุมบริเวณภายในโรงเรียนของเรานะครับผมอยู่มุมสูงนะครับก็สังเกตว่าหน้าอาคารเจ็ดอาคารสาม เต็มไปด้วยน้ำนะครับอันนี้อาจารย์ชุมพลครับเป็นรปภพิเศษนะครับมาช่วยดูแลโรงเรียนเรานะครับสังเกตรถ บริเวณหน้าธนาคารเราก็จมนะครับหลายคันใครที่เอารถมาจอดไว้มาฝากไว้กะว่ามาฝากที่สูงแล้วจะพ้นที่ไหนได้ครับก็จมเหมือนกันครับ ก็จมไปหลายคันนะครับในที่เก็บรถเราบริเวณหน้าเสาธงก็มีอีกหลายคันนะครับจอดที่นี่ก็เกือบร้อยคันนะครับ ก็ก็จมกันตามๆกันบางคนหนุนล้อได้ก็จะหนุนนะครับบางคนก็ หนุนไม่ได้จริงๆอย่างบริเวณหน้าอาคารหนึ่งเนี่ยหนุนไม่ได้จริงๆก็ก็จมครับครึ่งคัน นะครับครึ่งคันก็ได้รับความเสียหายไปนะครับคาดว่า ก็ต้องรื้อเครื่องกันเลยละ บริเวณหน้าอาคารสามนะครับก็จมเหมือนกันครับมินิมาร์ทก็ เเราเป็นตลาดน้ำไปแล้วนะครับมินิมาร์ท อันนี้อยู่อีกมุมหนึ่งนะครับก็บริเวณทางไกลนู่น หลังโลตัสหลังอะไรนู่นก็จมหมดเลยนะครับ เนี่ย หอพงหอพักซอยเบลซอยเบลเมื่อวาน เมื่อคืนนี้จับจระเข้ได้สองตัวนะครับตัวหนึ่งก็ยาวสองเมตรกว่าจากที่รายงานนะครับได้จับจริงๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมพักไว้ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรายงานสถานการณ์เป็นช่วงๆไปนะครับก็ขอบ